พี่น้อง อันนี้เป็นเก้าอี้สีน้ำตาล เก้าอี้สำนักงานนิ่มมาก เก้าอี้สำนักงานนิ่มมาก ราคาผมมีหลายรูปหลายแบบอยู่ในช็อป แตกต่างราคาแต่ช่วงนี้ลดราคาเป็นพิเศษ แข็งแรงทนทาน ราคาถูกเป็นพิเศษ หนังดีมาก แล้วก็เหล็กก็แข็ง ส่วนการนั่งก็รับน้ำหนักได้หลายกิโล แล้วอยู่ในช็อปยังมีหลายแบบให้ท่านเลือก ดูดูไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันผมจะโชว์ทุกแบบมันไม่ไหว อยู่ในช็อปมันมีหลายแบบให้ท่านเลือก แต่รับรองคุณภาพ ถ้าไม่มีคุณภาพผมจะไม่เอามาขาย แล้วก็ผมขายมาตลอดเลย นี่ผมขายมาหลายเดือนหลายปีแล้ว ขายดีมากครับ